สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในเวลาดีๆ อย่างนี้กับรายการสนุกคิดอย่างมีวิจารณญาณครับ
สนุกคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ รายการที่จะฝึกให้เราเนี่ยนะคะ ฟังและดูอย่างมีวิจารณญาณค่ะ รวมถึงการพูดและคิดในโอกาสต่างๆนะคะ อย่างมีความคิดสร้างสรรค์และมีวิจารณญาณค่ะ โดยนำเสนอผ่านเรื่องราวนะคะของละครที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ที่เราสามารถพบเจอในสังคมของเราได้นั่นเองค่ะ
ใช่ครับ
โดยมีดิฉันนะคะมะปรางสิริมายาเกษราวดีกุลค่ะ
ครับและผมนะครับนาทีภูวรยูสุภกรประสิทธิกุลครับ เราทั้งสองคนนะครับ รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการครับ
ค่ะนาทีคะแล้ววันนี้เราจะมีละครอะไรมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ดูกันล่ะคะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับเรามีละครสนุกๆนะครับ พร้อมแฝงแง่คิดที่สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วยนะครับ กับละครตอนออนซอนดอนมดแดงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นเรื่องราวของชุมชนชุมชนหนึ่งนะครับที่คนในชุมชนเนี่ยไม่ค่อยมีความรู้แล้วก็การใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองว่าสิ่งไหนถูกไม่ถูกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ซึ่ง มักจะถูกผู้มีอิทธิพลนะครับ เอารัดเอาเปรียบอยู่เสมอนะครับ จนกระทั่งนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะนาทีเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังหมดแบบนี้ก็ไม่สนุกสิคะรางคิดว่าเราควรจะให้ท่านผู้ชมนะคะไปติดตามชมเรื่องราวในละครของเรากันเองดีกว่าค่ะว่าจะสนุกและน่าติดตามสักแค่ไหนกับละครที่มีชื่อตอนว่า
นะครับ อ๋อ ออนซอนดอนมดแดง
ออนซอนดอนมดแดงเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชิญรับชมครับ
อ้าวเร่เข้ามาค่ะเร่เข้ามาวันนี้นะคะเจ๊สุนทรีค่ะเจ้าเก่าเจ้าประจำเจ้าเดิมนะคะเปิดร้านใหม่ที่ตลาดบ้านดูค่ะเร่เข้ามานะจ๊ะวันนี้นะอ่ะสินค้ ใหม่ๆส่งตรงจากโรงงานนะจ๊ะผักก็สดสดมีตั้งหลายอย่างจ้ะอย่ายืนดูเฉยๆวันนี้สินค้ามากมายหลายหลากมาจากโรงงานเลยนะจ๊ะผักก็สดสดจ้ะวันนี้มีหมูเห็ดเป็ดไก่นะจ๊ะผักคะน้าถั่วฝักยาวกะหล่ำแครอทเอาเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาว้ายแม่สี
เป็นไงสบายดีไหม
โอ้ยฉันดีใจจังเลยที่แกกลับมา
ใช่แล้วทำไมสวย
มีคนบอกว่า ขอบใจจ้ะฉันดีใจจังเลยนะที่แกกลับมามีคนบอกว่าแกเนี่ยไปที่ผัวร่ำผัวรวยอยู่ที่กรุงเทพ
นิดนึงนะ
เห็นเขาบอกว่าแกแต่งงานกับเจ้าของเจ๊กลูกลานทอง
ใช่แล้ววันนี้
นี่แกต้องเป็นสีบ้านสีเรือนเห็นไหมผักสลัดผักกาดผักคะน้า
ผักสดนะเนี่ย
เห็ด เลือกไปเลยเลือกไปเลยฉันลดให้เป็นพิเศษ
ใช่ใช่ไหมเพื่อนกันต้องราคา
โอเคจ้ะราคาลดเดี๋ยวแกเลือกดูก่อนนะเอาวันนี้นะจ๊ะใครสนใจอยากจะทำสัญญาเงินกู้กับเจ๊เร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามาใครที่กำลังเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองนะจ๊ะต่อไปนี้จะไม่เป็นปัญหาจ้ะเร่เข้ามาเพราะว่าวันนี้เจ๊ปล่อยกู้ดอกถูกถูกจ้า นี่ใครเดือดร้อนเรื่องเงินเรื่องทองนะจ๊ะเร่เข้ามาจ้าเร่เข้ามา อ่าอ่าอ่านี่นี่ป้า
ค่ะ
แหมตีนกาเป็นสิบเส้นอย่างเงี้ยสงสัยเดือดร้อนเรื่องเงินใช่ไหม
จริงเหรอเจ๊ โอ้ยรู้ได้ยังไงเนี่ยเจ๊เนี่ยเป็นหมอดูหรือเปล่า
โอ๊ยเจ๊ไม่ใช่หมอดูหรอกจ้ะแต่เจ๊ดูจากสีหน้าป้าก็รู้ว่าช่วงนี้ป้าถังแตก
ใช่ช่วงนี้ไม่มีเงินใช้เลยอ่ะ
อ่ะไม่เป็นไรคนอย่างเจเนี่ยนะนอกจากสวยแล้วเจ๊ยังใจบุญนะจ๊ะชอบทำบุญทำทานกับคนแก่ อ่ะนี่นี่นี่ใครที่เดือดร้อนเรื่องเงินนะเดี๋ยวไปทำสัญญากับฉันข้างในนะรับรองว่าเป็นธรรมทุกอย่างไม่ต้องอ่านเซ็นอย่างเดียวอยากได้เท่าไหร่เอาไปเลย
แก่ขนาดนั้นมั้ง ฟังลุงหูตึง โอ้
วันนี้นะอยากได้สองแสนให้สามแสน
โอ้
อยากได้ห้าแสนให้ล้านหนึ่งเลย
เจ๊ โอ้ยใจดีจริงๆนะเนี่ย
อ่ะป้าพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวมาเซ็นสัญญากับฉันข้างในเลย
ค่ะเร็วๆใครอยากกู้เงินก็รีบเข้ามาเร็วตามเข้ามา
นี่ แกสองคนดูลูกค้าข้างนอกนะฉันจะไปทำสัญญาเงินกู้
คุณที ยังไงฉันกลับก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นๆจะมาอุดหนุนใหม่
โอเคจ้า
โอเคจ้าบ๊ายบาย
โอเคนะ
น่ารัก เร็วๆเข้ามา
อ่ะเร็วเร็วเร็ว
เร็วๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็วๆ
อ่ะนี่นี่นี่มามามาลุงมาเลยมาเลยอุ้ยทีละคิวนะอ่ะแกสองคนเอาสัญญามาเลย
สวัสดีครับ
เร็วๆลุงเร็วๆเร็วๆลุงเร็วๆ
อุ้ยตายแก่ป่านนี้เจ้าเท่าไหร่ลุงงวดเนี้ย
เอาจะเอาผมจะเอาไปซื้อควายสักตัวหนึงครับสักแสนนึงครับ
โอ้สักแสนหนึ่งฉันมากู้ไปเลย
ครับ
แยะ
สองแสน
เอาสองแสน
อ่านี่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 อ่าอ่า
ควายเนี่ยเอาไปทำไมเนี่ย
นี่นะลุงเห็นคำตรงคำว่าลงชื่อไหมเนี่ยเซ็นเลยเซ็นเลยเขียนชื่อลุงไปเลย
เร็ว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 
ไม่ต้องอ่านรายละเอียดนะไม่ต้องอ่านนะเพราะว่า
เออลุงไม่ต้องอ่านหรอกอ่านทำไมเร็วๆ
ลุงอ่ะ อ่านไปก็แค่นั้นแหละฉันไม่โกงใครอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ไม่โกงไม่โกง
เชื่อใจเจเขาเหอะดูเขาสิ
อันอันนี้อันนี้ถูกต้องไหมครับ
เจ ดูสิลุงกับป้าเขาทำอะไรอ่ะ เขาทำอะไรกันอ่ะ เจ๊ทำอะไรอ่ะ
ถูกจ้าถูกจ้าเนี่ยเนี่ยอ่ะโอเคนะมีชื่อนามสกุลโอเคนายแช่มนะโอเคอ่ะลุงเดี๋ยวรอรับเงินได้เลยนะเย็นนี้ไปรอที่บ้านเดี๋ยว
อะไร
เอาจ้ะ
ฉันจะให้ไอ้สองคนนี้เอาเงินไปให้
ครับ
นะสองแสนนะลุงนะ
ขอบคุณเจ๊
โอ้ย
เฮ้ย
มาก
ไม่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 ต้องไหว้ไม่ต้องไหว้ฉันอายุสั้นลุงไปไปไป
ลุงเร็วเร็ว ลุงเร็วเร็วรีบรีบไปสิ
กู้กู้เสร็จแล้วก็ไปนะลุงนะ
ไป
ไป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 
เออลุงคะลุงคะทำไมลุงไม่อ่านสัญญาก่อนล่ะเราเป็นผู้บริโภคเราต้อง
โอ้ยนางผักบุ้ง
ให้ความเป็นธรรมนะ
ข้าไม่มีเวลาหรอกข้าต้องรีบไปทำนา
เฮ้ยเดี๋ยวโดนหลอกนะลุง
ข้าไม่สนใจ ช่างมันช่างมันข้ารีบนางผักบุ้งนี่จริงๆเลย
สวัสดีจ้าแหมเจ้าเก่าเจ้าประจำเนาะ
แน่นอนเจ๊
งวดนี้จะเปียร์แชร์เท่าไหร่ละงวดเนี้ย
โอ้สักหมื่นสองหมื่นดีไหมอ่ะ
ทำทุนเหรอจ๊ะ
แน่นอน
ฉันว่าหมื่นสองหมื่นไม่พอหรอกของป้านะต้องห้าหมื่น
หรอ อุ้ย
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เล่นแชร์บางทีเจ้ามือมันเอาเงินหนีไงเราจะได้มีทุนเก็บไว้
โอ้ ใช่ใช่อุ้ยเจ๊นี่ฉลาดจังเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะโอเคโอเค อ่ะของป้าอยู่หน้านี้นะเนี่ยเนี่ย
โอ้ค่ะได้ค่ะ
ตรงคำว่าลงชื่อรายละเอียดสัญญาก็เหมือนเดิมไม่ต้องอ่าน
อ๋อค่ะ
อืม
จ้ะเสร็จแล้วจ้ะเจ
โอเคนะลงชื่อนางม้อยโอเคเรียบร้อย
๊ จ้ะแล้วแล้วเมื่อไหร่จะจะได้เงินล่ะเจ๊
โอ้ยป้าใจเย็นๆสิจ๊ะเดี๋ยวเย็นๆฉันจะให้ลูกน้องฉันสองคนเนี่ยเอาเงินไปให้ถึงบ้าน
อ่ะ เย็นนี้เลยนะมาก่อนเย็นก็ได้เอาสัก
มันนี่
เร็ว
มันนี่เดลิเวอรี่ส่งตรงถึงบ้านเลยจ้า
โอเค ค่ะ
โอเคนะจ๊ะป้านะ
จ้าบิจ้าบ๊ายบายจ้ะเจ๊โอ้ยบ๊ายบายค่ะ
บุญรักษาจ้าบุญรักษา <laughs> นี่พวกแกเตรียมตัวได้เลยงวดเนี้ยยังไงฉันมีแต่ได้กับได้มากิฟต์มีไฟเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยสบายจังเลยอยู่ดีๆก็มีคนให้เงินใช้
ป้าจ๋าป้าดูหรือยังว่าสินค้ามีมอกหรือเปล่า
โอ้ยนะคะบุ้ง
อาหารเครื่องสำอางพวกนี้มีมาตรฐานหรือเปล่าป้า
อะไร โอ๊ยนะคะบุ้งของพวกเนี้ยไม่มีกินไม่มีใช้ค่าเนี่ยก็ตายเจ๊เขาให้กู้อ่ะก็ดีแค่ไหนแล้ว
ป้ากำลังถูกหลอกนะ
จะอะไรอีกอ่ะอุ้ยฉันรำคาญฉันจะไปแล้วฉันไปกู้เงิน
ป้า แต่ทำไมแต่ทุกคนกำลังถูกเอาเปรียบนะทำไมทำไมไม่มีใครสนใจที่จะลุกขึ้นมาสู้กับผู้ประกอบการหน้าเลือดอย่างเจ๊สุนีเลยโถ่เอ้ย อ้าวคุณ
ครับมีอะไรนะครับ
แล้วคุณยุ่งอะไรด้วยอ่ะ
อ้าวคุณก็ผมเป็นประหลัดนี่ผมต้องดูแลความเป็นอยู่ของลูกบ้านสิครับคุณ
เนี่ยนะประหลาดแต่งตัวแบบนี้เนี่ยนะประหลาด
อ้าวคุณมันใช่จะมากเกินไปแล้วนะ
อืมแล้วไงอ่ะ เฮ้ยคุณ
โอเคโอเคขอโทษครับ
เฮ้ยวันนี้เจอแต่เรื่องบ้าๆเลยวะเซ็ง
โอ๊ยตายตายทางเดินก็เป็นทางลูกรังแดดร้อนก็ร้อน
ใช่ใช่ดูสิเนี่ยสัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มี ฉันจะโทรหาใครได้เนี่ย
ซักผ้าดีกว่า ใช
แล้วคนที่ชื่อผักบุ้งเนี่ยอยู่ไหน
่
ฉันยังไม่เห็นมาเลย จะมารับหรือเปล่าเนี่ยโอ๊ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ร้อนอ่ะ
ร้อน
เมื่อไหร่จะมาเนี่ย ทางนี้ค่ะ ทางนี้
นั่นใครอ่ะใช่ผักบุ้งหรือเปล่า ไปดูซิ
สวัสดีจ้ะพี่ๆมาจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคใช่ไหมจ๊ะ
ใช่ค่ะ แล้วน้องใช่ผักบุ้งหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ ดีเลยยายเจ๊จะได้รู้จักสำนึกผิดสักที ไปค่ะ ไปพักที่บ้านผักบุ้งกัน ผักบุ้งเตรียมที่พักไว้ให้แล้วค่ะ ไปค่ะ
ไปค่ะ โอ๊ยตายแล้วแล้วจะนั่งกันยังไงเนี่ยรถอะไรเนี่ย
อ๋อ ฉันก็นึกว่ารถยนต์ ได้ค่ะ
มันจะนั่งได้ยังไง
เลยค่ะเร็ว โอ๊ยตายตายตายฉันจะนั่งยังไงเนี่ย
พร้อมหรือยังคะพี่พี่
โอ๊ย ไปเลยจ้ะนะ
มันเป็นลมไหมเนี่ย
ไปแล้วนะ
ไปเลยจ้า ไปสิมันร้อน ไปเนี่ยขายของก็ไม่ได้อะไรก็ไม่รู้ เนี่ยฉันไม่ได้ส่งต้นส่งดอกอีนังเจนั่นมาตั้งหลายงวดแล้วว่าถ้ามันมานะฉันต้องเสียเงินเสียทองให้มันจนหมดตัวแน่เลยแล้วเนี่ยโฉนดฉันที่ดินน่ะก็เหลือแค่ใบเดียวเดี๋ยวมันต้องมาเอาของฉันแน่เลยอะทำยังไงเนี่ย เฮ้ยปวดหัว ปวดลำไส้ปวดตับ
ปวดมากไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะเจ๊
บ่นอะไรอยู่จ๊ะป้า
อ๋อเปล่าค่ะพอดีวันนี้ขายไม่ได้เลยอะค่ะ
ผักเผือกป้าก็สดดีนะขายไม่ได้เลยเหรอ
ค่ะเจ๊จ๋า
นี่ป้าตกลงว่าป้าจะจ่ายเงินให้ฉันเมื่อไหร่ทั้งต้นทั้งดอก
เจ๊จ๋า เจ๊เล่นดอกโหดแบบเนี้ยทวงฉันทุกวี่ทุกวันแล้วฉันจะไปหาที่ไหนมาส่งเจ๊ละจ๊ะ
อุ้ยเบื่อเบื่อพอพอพอฉันไม่อยากฟังคำแก้ตัวของป้าแล้วนะนี่ฉันนะให้โอกาสป้ามาตั้งหลายงวดละวันนี้ถ้าฉันไม่ได้แล้วก็ ป้าอย่าหวังเลยว่าป้าจะเหลือ ตกลงป้าจะจ่ายไม่จ่าย
เออ วันนี้ขอผ่านไปก่อนได้ไหมเจ๊
ได้ถ้าป้าจะผัดแล้วก็ฉันจะให้ป้าผัดแน่ๆแกสองคนจัดการผัดผ่อนให้ป้าเขาสิ
อย่านะอย่าไป อย่าไป อ้าว เจ็บ
นี่อีแก คิดจะลองดีกับฉันเหรอฮะ รู้จักคนฉันน้อยไปซะละนี่อะไรนี่อะไรเอามานี่
อะไร
ฉันเห็นอะไรแวบๆเอามานี่ ฉันบอกให้เอามานี่ไง นี่ แหกตาดูไว้ให้ดีๆนะ โฉนดที่ดินของแกเนี่ยตกไปในมือฉันละ นี่แล้วเนี่ย แกจำได้ไหมสัญญาที่แกเซ็นไว้กับฉันนะว่าแกเซ็นว่ายังไงถ้าหากว่าแกไม่มีปัญญาจ่ายแล้วก็ฉันยึดที่ดินแกแน่ ที่ดินตั้งสามสิบไร่ไม่ปล่อยให้ผ่านมือไปง่ายๆแน่ แล้วก็จำเอาไว้ด้วยนะถ้าหากว่าแกยังไม่ส่งทั้งต้นทั้งดอกแล้วก็ฉันจะยึดแผงผักของแกด้วย อารมณ์เสีย
แบบนี้มันเอาเปรียบกันนะเจ๊
อะ ฉันไม่สนแล้วว่าเอาเปรียบหรือไม่เอาเปรียบคนอย่างฉันน่ะรู้จักแต่คำว่าได้ไม่มีวันเสียเว้ยอีแกไปพวกแกกลับ
อีเจ๊บ้า อีเจ๊โหด ปว ไปหมดเลยอะ
โอ้เป็นไร
ลุงอะ ตัวไปหมดเลย
โอ้ยลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
ฉันต้องไปหาผักบุ้ง ไปทางไหน
เป็นไงบ้างคะโอ้ยทำกันโอ๊ยเจ้าตรงนี้โอ๊ย
เจ็บเลยลุงเจ็บฉันเจ็บ
โอ้เดี๋ยวต้องมาโรงพยาบาลแล้วเนี่ย ยกไหล่ขึ้นสิ
ฉันว่าฉันต้องเสียโฉม
เป็นอย่างนี้นี่เอง
ที่ทุกคนมาประชุมนะครับ ผมอยากให้ทุกคนรู้จักสิทธิของผู้บริโภคและวิธีการจัดการกับผู้ประกอบการที่เอารัดเอาเปรียบพวกเรานะครับ
ใช่ค่ะ อย่างเช่นวันนี้นะคะ กรณีของป้าม้อยที่ถูกเจ๊สุนทรีพาพรรคพวกมารุมทำร้ายจนป้าสะบักสะบอม โดยการทำสัญญาที่เอารัดเอาเปรียบนะคะ
ใช่ใช่
แต่เจ๊แต่ป้าเองก็ผิดนะ ไม่ยอมอ่านสัญญาก่อนนะ อีไม้นะอีไม้
ไม่เป็นไร เดี๋ยวว่า
เอาล่ะ เอาล่ะ ทุกคนฟังให้ดีนะ ต่อไปเราจะต่อสู้โดยอาศัย กฎหมายผ่านสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบ
ค่ะ ซึ่งสคบนะคะ เป็นสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภค ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภค พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ค่ะ
ค่ะ ซึ่งชาวบ้านราษฎรอย่างเรานะคะ สามารถถูกร้องเรียนสามารถร้องเรียนได้นะคะ ที่เบอร์ หนึ่งหนึ่งหกหก ค่ะ สามารถร้องเรียนได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เมื่อถูกเอารัดเอาเปรียบจากผู้ประกอบการค่ะ ใช่แล้วค่ะ ซึ่งเราจะมีกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ซึ่งมีต่างๆดังนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือพระราชบัญญัติยา อย่างที่สองพระราชบัญญัติอาหาร อย่างที่สามพระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์ที่ทำจากอุตสาหกรรมนะคะ และอย่างที่สี่ก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ
คุณประหลัดครับ แล้วอย่างถ้าเรื่องมันต้องขึ้นลงขึ้นศาลล่ะครับ มันจะต้องทำยังไงครับ พวกเราไม่มีเงินกันนะครับใช่ไหมใช่ไหมแล้วพวกเราจะสู้เจ๊นี้ได้
ทุกคนไม่ต้องกลัวครับ
ไงครับ
ในกรณีที่ ไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยกันได้ ทางสคบเขาจัดการให้ฟรีครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทนะครับ
ดีจังเลยเนาะลุงเนาะ
ใช่แล้วค่ะ เราทั้งสองคนนะคะ ในฐานะที่เป็นตัวแทนจากชุมนุมคุ้มครองผู้บผู้บริโภค ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงรายนะคะ เราสองคนจะเป็นตัวแทนประสานงานกับสคบเองค่ะ รับรองว่ายายเจ๊หมวยหน้าเลือดเสร็จเราแน่ค่ะ
แล้วขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ดีครับ
ตายตายตายตั้งแต่ยุคอืม
สุนีครับเจสุนีอยู่หรือเปล่าครับ
อยู่อยู่จ้าอุ้ยใครเนี่ยมันเรียกฉันตั้งแต่เช้าตะโกนโบกเวกโวยวายอยู่ได้โอ๊ะโอ๊ะ นึกว่าใคร คุณรูปหล่อนั่นเองอะค่ะ
ผมไม่ใช่แค่หล่อธรรมดานะครับ ผมเป็นปลัดเพิ่งย้ายมาครับ ชื่อยุทธภูมิครับ
เอ้ยประหลัดด้วยอะคุณประหลัดคะสุนทรีว่าถ้าคุณประหลัดไม่รังเกียจเราเข้าไปนั่งคุยกันข้างในดีไหมคะ แต่สองคนนี้เป็นใครอะคะคุณประหลัด
อ๋อเขาเป็นน้องสาวของผมเองครับ ชื่อมะนาวกับเอมี่ อ้าวเธอสองคนไหว้เจ๊เขาสิ
นี่ค่ะเจ๊
สวัสดีอ่ะ คุณประหลัดคะทำไมคุณประหลัดต้องพาเด็กสองคนนี้มาด้วยล่ะคะ
คือเขาสองคนจะมาทำวิจัยอะไรบางอย่างนะครับ โดยมาขอใช้วัตถุดิบทางร้านของเจ๊นะครับ
วิจงวิจัยอะไรกันนะคะ คุณประหลัด ร้านอื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมต้องมาวิจัยในร้านของสุนทรีด้วยล่ะคะ
โถเจ๊ครับถือว่าสงสารเด็กเขาเลยนะครับ นะเจ๊นะ
ก็ได้ค่ะ สุนทรีอ่ะเห็นแก่คุณประหลัดหรอกนะคะ ถึงได้ยอมให้นางเด็กสองคนนี้มาทำวิจัยในร้าน คุณประหลัดคะร้อนจังเลยอะสุนทรีจะเป็นฝ้าแล้วอะเราไปนั่งคุยกันข้างในดีกว่านะคะ คุณประหลัด อ๋องั้นเอาเป็นว่าคุณประหลัดนั่งรอสุนทรีตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสุนทรีอ่ะจะหาน้ำหาท่ามาให้ทานนะคะ นี่หล่อนสองคนยืนช้าทำไมล่ะรีบไปทำสิไปอุ๊ย คุณประหลัดนั่งนั่งข้างในค่ะเดี๋ยวจะเป็นฝ้านะคะ คุณประหลัดแป๊บนึงนะคะ คุณประหลัดค่ะ คุณประหลัดรอสักครู่นะคะเดี๋ยวสุนทรีจะเอาน้ำให้คุณประหลัดนะคะ มีทั้งสีเขียวสีแดงเลยนะคะ คุณประหลัดค่ะ ไม่รู้ว่าคุณประหลัดอ่ะจะชอบแบบไหนนะคะ นี่ค่ะ คุณอุตละอุตละนี่ค่ะ คุณประหลัดเห็นไหมคะเนี่ยอุ้ยคุณประหลัดเอาสีเขียวดีกว่าค่ะสุนทรีชอบสีแดง คุณประหลัดค่ะ เนี่ยมันเป็นชาไข่มุก
เฮ้ยแก
ไต้หวันนะคะคุณประหลัดเวลาคุณประหลัดเขย่าค่ะ
ดู สิ
ของปลอมทั้งนั้นเลยแก
ครีมก็เป็นของปลอม
ดูซิสัญญาก็ไม่เป็นธรรมอะแก
ไม่ได้การละ
เจ๊สุนทรีคะ
อะไรยะ
ของพวกนี้เป็นของปลอมค่ะเจ๊ดูสิคะ
เนี่ยสัญญาก็ไม่เป็นธรรมค่ะเจ๊
ครีมก็เป็นของปลอมไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมเลยค่ะเจ๊
นี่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 หล่อนหล่อนหยุดเลยนะอย่ามากล่าวหากันแบบนี้นะอุยตายแล้วคุณประหลัดค่ะคุณประหลัด คุณประหลัดดูยี่เด็กสองคนนี้สิคะเขากล่าวหาสุนทรีเขาหาว่าสุนทรีขายของปลอมให้เขาไม่จริงเลยค่ะ
ดูสิคะ
ดูสิคะ
ชาวบ้านตาดำๆยากจนเจ๊ยังเอาเปรียบได้ลง เจ๊นี่มันโหดร้ายที่สุด
ไม่จริง ไม่จริง คุณประหลัดอย่าไปเชื่อนะคะ ไม่เห็นจะจริงเลยอะเนี่ยของจริงทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่เคยมีของปลอม แล้วสัญญาทุกฉบับสุนทรีก็ทำอย่างเป็นธรรมที่สุดแล้วนะคะ คุณประหลัดค่ะ นะคะคุณประหลัดไม่จริงนะคะเอ้ยคุณประหลัดจะไปไหนอะคะนี่หล่อนสองคนกล่าวหาฉันนะคุณประหลัด
หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ยยังจะปฏิเสธอีกเหรอเจ๊
นี่นางผักบุ้งหล่อนอย่ามาหาเรื่องฉันนะยะ
ฉันไม่หาเรื่องแต่ดูนี่ฉันพาใครมา
ใช่ วันนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะเป็นตัวแทนจากสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะ ดิฉันได้ยินข่าวอ่าร้องเรียนจากทางชาวบ้านนะคะ ว่าคุณมีพฤติกรรมที่เอารัดเอาเปรียบชาวบ้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาที่ไม่เป็นธรรมนะคะ แล้วก็อ่าสินค้าที่คุณเอามาขายนะคะ ก็ไม่ได้มาตรฐานและมีสารปนเปื้อนอยู่อะค่ะ
นี่อะไรเนี่ยฮะ นี่กะเกณฑ์ให้พลกันมาคิดจะมาลุมใช่เหรอฮะ คิดว่าฉันกลัวหรือไง โถเอ้ย
ก็เจ๊ทำผิดจริงนี่
อ้าวแล้วไง แล้วไง ฉันผิดแล้วไงฮะ ฮะ
แกละแกสมควรเข้าคุก นี่ดูหน้าฉันดูหน้าฉันหน้าแหกหมดแล้วเนี่ย เอาคิงของแกไป วันนี้แหละถ้าฉันไม่ได้เอาเลือดแกมาล้างเท้าฉันนะอย่าเรียกกันว่าตันแห้งเลย
ช่วยสุนทรีด้วยนะคะ
ต้องมาห้ามเลยแก
ค่ะที่ที่ดิฉันมาที่นี่นะคะ ก็ไม่ได้อยากแบบให้ทุกคนนะคะคือคุยกันด้วยสันตินะคะ คือว่าก็ถ้านี้นะคะแค่คุณทำไปอ่าทุกอย่างนะคะ ที่คุณเคยทำให้ชาวบ้านนะคะคืนให้กับชาวบ้านสัญญาทุกอย่างก็จะเป็นโมฆะแค่นี้คุณก็ไม่มีความผิดแล้วค่ะ
คุณประหลาด คุณประหลาดอย่าไปเชื่อที่พวกมันพูด คุณประหลาดต้องช่วยสุนทรีนะคะคุณประหลาด
ดูมันมารยาสิดูมันมารยา
คุณประหลาดต้องช่วยสุนทรีนะคะ
ใจเย็นๆนะคะ
ลุงลุงใจเย็น
ดูหน้า
อย่าไปเชื่อที่พวกมันพูดนะคะคุณประหลาดมันไม่ใช่ความจริงนะคะ
ลุงอย่าดมอย่าดมดมดม
ค่ะคุณประหลาด
แต่มันที่โกง ไอ้ตรงนี้
ลุงอย่า
อีบอย
อะไร
แกมาทำไม
อะไรอะไรอะไร
อีบอย
เอาละครับเอาละครับ ผมว่าเราทำตามที่เจ้าที่บอก ดีกว่านะครับ
ก็ได้ ฉันจะคืนทุกอย่างให้พวกแก และสัญญาทุกฉบับ ฉันจะถือเป็นโมฆะ
นะเนี่ยดูมัน
คุณประหลาด
เจ๊
คุณประหลาดช่วยสุนทรีด้วยค่ะคุณประหลาด คุณประหลาด คุณประหลาดอย่าโกรธสุนทรี
ดูมันมารยาที่คุณพี่นะ มัน
เฮ้ยอย่าไปทำมันอย่าไปทำมันอย่าไปทำมัน
ดูมันที่มารยาเนี่ย
สงสัยดูเรยาบ่อยอย่างเงี้ยป้า
คุณประหลาดคุณประหลาดอย่าโกรธสุนทรีนะคะคุณประหลาด คุณประหลัดคุณพี่ผิดไปแล้วคุณพี่ไม่ได้ตั้งใจนะคะคุณประหลัด
ดูมันดูมันเลย
คุณประหลัด ขอบคุณนะคะที่เข้าใจสุนทรีอ่ะ
มันยานดาดิ
ก็ได้พวกแก พวกแกจำเอาไว้เลยนะ ฉันจะคืนทุกอย่างให้พวกแกก็ได้ สัญญาทุกฉบับฉันถือเป็นโมฆะ แต่ว่าฉันฝากไว้ก่อนเถอะ ฉันไม่จบแค่นี้แน่ฉันจะเอาคืนพวกแกทุกคนเลย
เออ
อย่าลืมเอาคืนนะ
ไป
เราผ่านเรื่องร้ายๆมา ต่อไปนี้ก็ถึงเวลาฉลองแล้วสิ
เพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเตรียมตัวนะครับ เอ้ามิวสิก
ก็จบไปแล้วนะครับกับละครการใช้วิจารณญาณตอนออนซอนดอนมดแดงครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งละครเรื่องนี้นะคะ ได้ให้แง่คิดแก่ท่านผู้ชมหลาย ๆ เรื่อง ดูอย่างเช่นนะคะลุงแช่มค่ะ ที่ไปทำสัญญาเงินกู้นะคะ โดยไม่ได้อ่านรายละเอียดของสัญญาให้รอบคอบแล้วยังมีคุณป้ามอยนะคะ
ใช่ครับ
ที่ไปซื้อสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานอุตสาหกรรมนะคะ ก็เลยทำให้ถูกเจ๊สุนทรีเนี่ยนะคะ เอารัดเอาเปรียบได้โดยง่ายนั่นเองค่ะ
ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งบทสรุปนะครับของคนที่ ไม่ใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองว่าสิ่งไหนถูกไม่ถูกดีไม่ดีหรือว่าน่าเชื่อถือหรือไม่นะครับแล้วก็เป็น บทลงโทษของคนที่มักจะหากำไรจากความไม่รู้ของชาวบ้านอย่างเจสุนทีด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วท่านผู้ชมนะคะมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง สามารถเขียนจดหมายนะคะ แสดงความคิดเห็นผ่านทางรายการของเราได้ หรือเข้าไปกดไลค์นะคะ ติดตามความเคลื่อนไหวของเราตามที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
เสียดายจังเลยครับมะปรางเวลาของรายการเราใกล้หมดแล้วครับ
ค่ะ
มาพบกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับทางช่องดูดีชาแนลแห่งนี้นะครับกับรายการสนุกคิดอย่างมีวิจารณญาณ
ดูดี Channel สนุกคิดอย่างมีวิจารณญาณค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ